สวัสดีครับโปโปนะครับ วันนี้จะมาแนะนำรถ Revo Standard นะครับ อันนี้จะเป็นรีโมทของตัว Revo Standard นะครับผมเป็น Jackknife Key ครับ พร้อมกุญแจอยู่ด้านข้างครับ กดปุ่มออกมาครับ มันก็จะเป็นกุญแจให้เรานะครับ อย่างนี้นะครับ เป็นกุญแจรีโมทครับ Revo สองจุดแปด ตัวนี้ที่เรียกกันว่าช่วงยาวหรือหัวเดี่ยวอะครับผม เป็นตัว สองจุดแปด ขับเคลื่อนสองล้อนะครับผมยังไม่ โฟร์ wheel นะครับ ยังคงเป็นตัวเตี้ยอยู่ครับ ไฟเป็น multi-reflector ครับ หรือเรียกว่าหลอดไส้ครับผม ไฟตัดหมอกยังไม่มีมา กระจังหน้าโครเมียมครับ ไฟกระพริบเมื่อกี้เห็นไหมครับ อันนี้รถมันล็อกครับ เรายังไม่ได้เข้ารถ รถมันจะล็อกเองนะครับ ถ้าเราปลดล็อกไว้ ด้านข้างซ้ายของตัวรถครับ จะเห็นล้อว่าเป็นฝาครอบล้อนะครับ เป็นล้อกระทะนะครับ ด้านข้างก็จะเห็นโลโก้ สองจุดแปด ครับ Hilux Revo แล้วก็ตัวฟินนะ Dynamic Fin นะครับ ตัวลู่ลมนะฮะ แล้วก็กระจกมองข้างนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวด้วยนะครับผม อันนี้เป็น Eco Sticker ครับ บอกถึงการกินน้ำมันเชื้อเพลิง หกจุดเก้า ต่อ หนึ่งร้อย กิโลครับ โดยค่าเฉลี่ยรวมครับ อยู่ที่ สิบสี่จุดห้า กิโลต่อลิตรนะครับผม รวมถึงรายละเอียดย่อยต่างๆครับ ซี ซี รถครับ น้ำหนัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ กิโลครับ สองที่นั่งเครื่องยนต์ดีเซลครับผม ราคา หกแสนห้าพัน บาทครับ ในตัว สองจุดแปด นี้ครับผม ไปเดินดูด้านหลังกันต่อดีกว่าครับ ตรงบริเวณกระจกหลังจะเป็นกันกระแทก ด้านข้างของตัวกระบะก็จะเป็นหูร้อยนะครับ ร้อยเชือกรัดนะครับผม ก็จะมีข้างละห้านะครับผม เอาไว้ร้อยเชือกมัดของกันนะครับ ด้านฝากระโปรงท้ายก็มีให้อีกสองหูนะ ไฟเบรกดวงที่สามเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ บางค่ายจะมีไฟอยู่ตรงหลังคาห้องเก๋งนะครับ อันนี้วางของไปของบังได้นะ ไม่ค่อยดีนะ อ่า อันนี้มาเปิดฝาท้ายกันนะครับ มือเดียวเปิดง่ายๆครับ ความยาวกระบะ สองพันสามร้อยสิบห้า มิล ความกว้าง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า มิล ความสูงกระบะ สี่ร้อยแปดสิบ มิลครับ อ๋อ อันนี้จะเป็นสายโยงนะครับ ผมไม่ใช้สลิงแล้วนะครับ จะพับเก็บง่ายกว่า พับกระบะเก็บง่ายกว่าครับ ไม่ติดขัดนะครับ เวลาพับเก็บนะครับแวบลงไปดูยางอะไหล่กันนะครับ อันนี้ช่วงล่างครับ แหนบพร้อมโช้คอัพนะครับผม จุดต่ำสุดจากพื้นนะครับผม หนึ่งร้อยเก้าสิบหก มิลนะครับผม ยางรถครับนะเป็น กระทะฝาครอบครับดูขนาดยางครับ สิบหก นิ้วนะครับผม สองหนึ่งห้า หกสิบห้า อาร์ สิบหก นิ้วนะครับผมให้มานะทั้งสี่เส้นครับผมยางไหลเท่ากันนะ ตัวรถเป็นเซ็นทรัลล็อกแล้วนะครับพร้อมรีโมทนะครับผม แบบ Jack Knife Key ครับผมพับเก็บได้ เรามาดูห้องโดยสารกันดีกว่าด้านในนะครับ ก่อนเข้าไปมาดูประตูก่อนดีกว่านะครับผมมีอะไรบ้างนะครับ มาปุ๊บเจอปั๊บครับ ปุ่มปรับกระจกขึ้นลงด้านขวาเป็นออโต้นะครับผมด้านซ้ายจะเป็นไฟฟ้าแต่ว่าต้องกดค้างครับหรือขึ้นค้างครับจะไม่ออโต้นะฮะ ปุ่มเปิดล็อก ล็อกรถเปิดล็อกนะครับนะปุ่มนี้นะครับ และก็ปุ่มควบคุมทิศทางกระจกมองข้างทั้งสองฝั่งครับผม ปุ่มนี้เป็นปุ่มพับกระจกครับผมพับเก็บหูทั้งสองข้างนะครับอ่ะก่อน เล่นมันต้องปิดกุญแจไปที่ออนก่อนนะครับผม เนี่ยครับพับอย่างนี้ เนี่ย เวลาเราจอดที่แคบๆครับก็พับเก็บได้ครับแบบนี้ครับผม เวลาจอดรถไว้ที่ตลาดนี้ครับกันคนเดินชนนะครับผมก็ดีเหมือนกันครับแต่ว่าถ้าไม่พับเก็บก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าตัวกระจกแข็งแรงมาก ปุ่มจอยกลมๆนี้เป็นปุ่มปรับทิศทางของกระจกนะครับทั้งสองข้างนะครับบิดขวาไปปั๊บเนี่ยครับมันก็จะปรับ ด้านขวาครับนะฮะขวาครับแล้วก็ปรับซ้ายครับผมนะฮะได้ทั้งขึ้นแล้วก็ลงนะครับผมนะฮะได้ทั้งซ้ายนะครับแล้วก็ได้ทั้งขวาครับแต่ปรับได้ทีละบานนะครับต้องการปรับซ้ายก็บิดทางซ้ายครับก็ยกซ้ายยกขวาครับยกขึ้นยกลงนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นตัวเปิดฝาน้ำมันกับเปิดฝาโปร่งครับ เปิดด้านขวานะครับจะเป็นฝาถังน้ำมันครับนะฮะด้านซ้ายก็จะเป็นตัวเปิดฝาโปร่งเปิดล้อไปเลยฝาโปร่งนะครับ นะฮะเดี๋ยวไปดูน้ำมันกัน เปิดมาก็จะเจอชนิดเชื้อเพลิงดีเซลนะครับผมพร้อมฝาปิดถังนะครับผม มาดูวาล์วกันระบาย เอ้ยวาล์วระบายนะครับกันแรงดันจากในถังสูงนะครับผมมีมาพร้อมในฝานะครับ ความจุน้ำมันอยู่ที่แปดสิบลิตรนะครับในถังนี้ ทวนกันนิดครับ ฝาน้ำมันอยู่ด้านขวาสุดนะอย่าไปจอดปั๊มปั๊บแล้วไปเปิดผิดอันนะด้านซ้ายจะเป็นฝาโปร่งหน้านะครับผมฝากกันไว้ด้วยนะครับด้านขวานะด้านขวา คราวนี้มาเข้าในห้องโดยสารกันพอมานั่งปุ๊บอยากทำอะไรละอย่างแรก สตาร์ทรถสิ มาดูสตาร์ทกันมา ฝั่งด้านขวาที่เลขถึงสองร้อยเนี่ยก็จะเป็นตัววัดความเร็วนะครับผมตรงนี้เป็นเกจน้ำมันนะครับผมน้ำมันจะหมดและแดงแล้วอันนี้เป็น โอ ดี โอ นะครับผมทิปบอกระยะทางนะที่เราวิ่งไปใช้ทั้งหมดนะครับ A ก็จับระยะทางลบได้นะครับ B ก็จับระยะทางขากลับอะไรประมาณนี้ครับ โอ ดี โอ จะเป็นเลขกิโลที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับอันนี้จะเป็นวัดรอบนะครับผมอันนี้เป็นแสดงความร้อนของตัวเครื่องยนต์นะครับตรงกลางก็เป็นปกติครับแต่ถ้าไปด้านขวามากเนี่ยผิดปกตินะต้องจอดเช็คครับผมนะครับไอ้ไฟแดงๆตรงกลางเนี่ยเป็นไฟเบรกมือนะครับเรายังไม่ได้ปลดเบรกมือนะครับผมขออนุญาตดับเครื่องก่อนครับผมนะเดี๋ยวเปิดกุญแจออนไว้ครับเพื่อความปลอดภัยในการ present ครับแสงสีฟ้านี่ก็จะเป็นเครื่องเสียงในรถนะครับผมและสามารถต่อกับอุปกรณ์มือถือเพื่อใช้โทรศัพท์ภายในรถได้นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับผมเครื่องเสียงเครื่องนี้ก็สามารถเล่น ซี ดี ได้หนึ่งแผ่นครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ครับ เอ็ม พี สาม นะครับผมและก็ช่อง สามจุดห้า ต่อสัญญาณเสียงและก็ช่อง ยู เอส บี มาให้ครับอันกลมๆสามอันนี้จะเป็นอุปกรณ์ทำความเย็นนะครับนะครับตรงด้านซ้ายที่กำลังเล่นอยู่เนี่ยเป็นช่องปรับทิศทางลมครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้านะครับปรับไล่ฝ้าครับหน้าอย่างเดียวก็ได้ครับนะฮะส่วนใหญ่ก็จะปรับเป็นเท้าและหน้านะครับผมส่วนตรงกลางก็เป็นแรงของลมครับผมนะฮะส่วนไอ้ด้านขวาเนี่ยไอ้เป็นสีฟ้านะครับผมจะเป็นตัวปรับอุณหภูมินะครับหรือความเย็นของแอร์นั่นเองครับถ้าปิดตรงนี้ก็เป็น off ครับคือปิดครับออกจากลมอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็จะเร่งเร่งแอร์ครับผมนะฮะยิ่งเร่งไปขวาไปเรื่อยก็จะทำให้เย็นขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับผมอันแกนอันนี้ครับจะเป็นช่องรับลมครับผมจากภายในนะครับผมทางด้านซ้ายด้านขวาจะเป็นรับอากาศจากภายนอกครับนะครับแนะนำให้ปิดไว้ด้านซ้ายดีกว่าครับเพื่อหมุนเวียนอากาศจากภายในพอแล้วนะครับตัวหัวเกียร์วัสดุยูริเทนครับผมนะมีห้า speed นะครับทุกตัวของตอนเดียวจะเป็นห้า speed หมดนะครับผมการเข้าเกียร์นี่โยกเข้าเกียร์หนึ่งง่ายมากเลยครับผมและแม้กระทั่งเข้าเกียร์ อาร์ ครับเกียร์รีโวของเราเนี่ยคลิกเบาๆก็เข้าแล้วครับผมเป็นเกียร์ที่เข้าง่ายสุดในบรรดารถยนต์กระบะแล้วครับเอ๊ะอะไรนั่นเอ๊ะอะไรอ๋อปุ่ม Eco Mode กับ Power Mode ครับเป็นปุ่มเลือกรูปแบบสมรรถนะการขับขี่ได้ตามต้องการทั้งแบบประหยัดแบบโหมด Eco ครับและก็แบบสปอร์ตสมรรถนะสูงนะครับกดปุ่ม Power ครับตอบสนองทุกสภาพการขับขี่นะครับผมแรงด้วยปุ่ม Power นะครับผมหากไม่กดอะไรเลยก็เป็น normal ครับขับขี่ทั่วไปปกติครับเบรกมือยูริเทนครับปลอกหนังนะครับผมช่องวางแก้วน้ำนะครับเนี่ยครับหนึ่งใบแล้วก็ที่เสียบมือถือนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆได้ตรงนี้ได้อีกหนึ่งช่องนะครับผมช่องเก็บเอกสารนะครับหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆแล้วแต่สะดวกครับช่องนี้ครับเบาะครับด้านซ้ายนะครับเป็นผ้านะครับ ลำโพงด้านซ้ายครับ ไฟสีส้มๆนี้เป็นไฟ สัญญาณแอร์แบ็กด้านซ้ายเปิดอยู่นะครับผม on นะครับถ้าหากเกิดเรามีเบาะเด็กครับผมวางไว้ตรงนี้ครับผมนะฮะหัวเด็กจะต้องนะครับหันหัวไปด้านหน้าของคอนโซลครับแล้วหน้าเด็กจะหันหน้าไปทางหลังรถนะครับผมนะครับ เพื่ออะไรฮะเวลาแอร์แบ็กระเบิดจะไม่ทำร้ายเด็กครับผมนะครับเพื่อความปลอดภัยของเด็กนั่นเองนะฮะ ช่องเก็บของด้านบนครับนะไม่มีแอร์นะตัวนี้ครับยังไม่ใช่ตู้เย็นนะครับผมแล้วก็ช่องเก็บของด้านล่างนะครับผม แผงประตูด้านซ้ายครับผมนะพร้อม สวิตช์ควบคุมขึ้นลงของกระจกนะครับด้านซ้ายนะครับ ดูเบาะด้านขวาครับผมนะฮะ ก็จะมีตัวปรับเบาะขึ้นลงนะครับได้ตรงนี้ครับทั้งขึ้นทั้งลงได้อันเดียวกันครับอันนี้ปรับเอนนะครับผม นะฮะด้านหลังก็จะมีแม่แรงนะครับผมดูเห็นไหมฮะอันนี้เป็นแม่แรงนะครับด้านหลังนะครับผมอยู่ตรงด้านขวานะครับถุงเครื่องมืออยู่ด้านซ้าย ไปหาถุงเครื่องมือกันดีกว่าเรา อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อ่าเดี๋ยวเลื่อนเบาะด้านหน้าหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวดูกันว่าอยู่ตรงไหนนะครับผม นะฮะเอ็นหน่อยโหเอ็นได้แค่นี้ อ่านี่ครับช่องด้านหลังกว้างอยู่ได้เลยเนี่ยนะครับแล้วก็ถุงเครื่องมือนะครับอยู่ด้านหลังซ้ายนะครับครบครับซ้ายขวาครับปรับเบาะคืนก่อน ไปดูกระโปรงหน้ากันดีกว่านะครับนะครับเปิดแล้วไอ้เปิดไว้แล้วนี่ ไปกันเลยดีกว่า ลำบากหน่อยใช้มือเดียวใช้หัวยันอยู่นั้นเนี่ย นะครับโอเคได้ละ กระปุกน้ำมันเบรกเหลืองๆพร้อมนะครับ เนี่ยครับ เอ บี เอส ปั๊ม เอ บี เอส นะครับตัวนี้ Equalizer นะครับ ถัดมาก็จะเป็นกรองอากาศครับนะล็อกด้วยคลิปสามตัวนะครับผมนะฮะ สามารถทำความสะอาดเองได้นะปลดออกง่ายนะครับผมมาอีกอันนึงนะครับน้ำยาคูลแลนต์หรือน้ำยาพักหม้อน้ำนะครับผมนะตรงนี้ครับ นะอยู่ตรงนี้ มีดับสูงต่ำฟูลโลให้เห็นนะชัดเจนครับ น้ำมันนะครับพวงมาลัย power นะครับผม น้ำฉีดกระจกนะครับผมเติมตรงนี้นะเติมได้เลยครับเต็มที่นะฮะ แล้วก็แบตเตอรี่ครับยังคงเป็นแบบเติมน้ำได้นะครับถึงฝามันจะเรียบเหมือนแบตแห้งแต่ว่ายังเติมน้ำนะครับผมมันดูแลด้วยนะสักเดือนละครั้งก็ยังดีนะครับผม ตัวนี้ นะฮะกรองนะครับ เชื้อเพลิงกรองกรองเชื้อเพลิงกรองดีเซลนะครับผม ถอดเปลี่ยนง่ายมากครับ บิดๆตรงนี้ครับมันก็มีไส้ข้างในสีขาวๆครับผมนะ อันนี้วาล์วไล่อากาศนะครับผมของกรองเวลาเปลี่ยนกรองแล้วนะครับผมนะฮะไม่มีอะไร ไอ้เหลืองๆด้านซ้ายนะครับผมเป็นตัวก้านดึงเช็คน้ำมันเครื่องนะครับผมนะฮะ แล้วก็กลมๆตรงกลางก็จะเป็นรูเติมน้ำมันเครื่องนะครับผมอ่ะภาพโดยรวมพอนะครับผมตรงนี้เครื่องยนต์ common rail นะครับผม Direct Injection ของ Toyota เรานะครับผม แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์ครับที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะฮะแรงบิด สามร้อยสี่สิบสาม ครับที่ หนึ่งพันสองร้อย ถึง สามพันสี่ร้อย ต่อนาทีนะครับ เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ จี ดี สี่ สูบแถวเรียง สิบหก วาล์วนะครับ Double Overhead Camshaft มีเวียนเทอร์โบนะครับ เป็นระบบหัวฉีด Common Rail ที่โด่งดังนะครับ ระบบระบายความร้อนอากาศที่ออกจากเทอร์โบนะครับเป็นอินเตอร์คูลเลอร์ที่ย้ายจากฝากระโปรงมาอยู่ด้านกระจังหน้าแทนนะครับผม อันนี้ดีมาก นะครับนะฮะรถคันที่ present ไปนะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าพัน บาทนะครับผมนะฮะคันข้างหลังนะครับ โปรโมชั่นแคมเปญและเงื่อนไขยังไงฝากทิ้งข้อความไว้สอบถามได้ครับผมนะฮะเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรและไลน์ไว้ให้นะครับ ถ้ายังไงฝากทางลูกค้าทุกท่านที่มีอุปการะคุณนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วย แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ายังไงก็ฝากแชร์ด้วยก็ดีนะครับผมยังไงขอบคุณมากนะครับนะครับ เป็นลูกเพจไปนานๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ